คำเตือน โปรดใช้จักรยานในการรับชม ถึงแม้วิธีการเล่นในคลิปนี้จะสามารถใช้ได้จริง เพราะนี่ไม่ใช่การจัดฉาก แต่เพื่อการสงบสุขของโลก โปรดระมัดระวังในการเอาไปกดเล่นกับคนไม่รู้จักนะจ๊ะ แล้วจะหาว่าไม่เตือน
ไอ้พวกเต็มนาย
ถึงเวลาอาร์คอาร์คชาแล้ว
พี่บอสพี่บอสไปเล่นในคอมมาแต่พี่บอสยังไม่เคยเล่นใน Wild Rift นะพี่
พี่ว่าจะอักคือชานใส่ผม
ลูเซียนไหมล่ะพี่บอสแล้วผมเล่นกากัสเอพี
มันไม่โหดเลย
เออเหรอ
เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก็ได้
อาร์คชานไปพี่บอส
โอเลน่าดีกว่าไหม
ไม่เอา
พี่บอสชอบ Akshan ผมอยากเห็น Akshan พี่บอสดิ
ได้ พี่ต้องการวะ
<laughs> ผมบิวแล้วนะ
มา ถือนาโชล่า Akshan
คุโรกาวะอิซาน่า
เดี๋ยวพี่จะใช้วิชาสัมภเวสีคืนชีพเอง
พร้อมแล้วพี่ผมจะไปตายโง่ๆแล้วให้พี่บอสและทวงแค้นให้ผมล้างแค้นให้ผมด้วย
ไหนบอก ไหนบอกจริงจังมันมันรั่วๆวะ
รู้จักทรชนปะ
ล้างแค้นให้ผมด้วยพี่บอสถ้าผมตายไป
รู้จักคนทรชนปะดน
มันรั่วๆไงไม่รู้
นี่พี่บอสไม่เคยเล่นตัวนี้ใช่ไหมเล่นแต่ในพีซีมา
โอ้ย คิดว่าในนี้ง่ายง่ายกว่านะ เฮ้ย
บนน่าจะบน
อ๋อต้องเหวี่ยงอันนี้ต้องเหวี่ยงแขนต่างกับ พี ซี นิดนึง
พี่บอสตาแรกของจริงเลยนี่หว่าตอนแรกผมนึกว่าของเก๊ <laughs> นึกว่ามุกกันเนี่ยสรุปของจริงเหรอ
ล่าสุดยังลอง skill ควงสลิงอยู่เลยนั่นแหละ
โอเครู้แล้วไงรู้แล้ว skill เดียวก็พอ
เฮ้ย ulti ใช้เป็นใช่ไหมพี่บอส
เป็นหมดเป็นหมด
โอ้โหแม่งเล่นปูบนยากจัดเลยวะมันเอาปูไหนวะนะ
เฮ้ยเอาไหวไหวไหวพี่เก่งกว่า ที เอฟ เยอะ
ได้พี่
ถ้ามันไปมันตายพี่บอกให้
ได้ครับพี่
เมื่อกี้เหมือนป่าโชว์ล่างเลย
เหมือนป่าจะล่างนะ
ล่างล่างล่าง
ตะกี้ตะกี้เหมือนมันจะมาแก๊งผมผมเห็นมันแวบ
เลนก้าล่าง
ๆผมโดนตีมาแล้วไอ้โดน
พี่มุดอยู่
เร็วกว่านี้โดน
พี่ย่องอยู่พี่ย่องอยู่
ว้า
โดนโดนได้ป่ะโดนโดนโดนพี่ย่องอยู่
โนตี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 ไอ้จุ๊บโจ้ย
วิลูมาแล้วโดน
อืม
โอ้ไม่ทันเหรอ
เคลียร์คีพี่เคลียร์คี
โอ้โหสายวิลูมา
เสิร์ฟครับ
มาฟรีเลย
ผมเลี้ยงห้าแตกแป๊บ ผมห้าแตกผมห้าแตก
สับได้ปะหน่อย
ไม่มีไม่มี
ทันปะหิวให้อะ
ทันทันทัน
เฮ้ยเลนบนชิบหายแล้วเลนบนกำลังจะโดนเทียบ
ไปมังกรไปโดน
ที เอฟ โดน โดนทีเอฟ
เดี๋ยวไปด้านล่างผมเดินตามไป
โอ้โห โดนโดนพี่มา วิลู
พี่บอส ไหวป่ะพี่ผม damage แค่นี้วะ
ตายเถอะ เฮ้ยรอดด้วยเหรอ
โอ้
โอ
โอ้
แม่ง
บาเรียไม่ทันอีก
แต่
พี่น่าใส่วะ เฮ้ยเรนก้าเรนก้าเรนก้าเอ้าเอ้าตายฟรีตายฟรีตายฟรีสปอร์ต
อุ้ยมันรู้เยอะว่ะบัมมาสวย
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่รีบมานะ
พี่บอลรีบเรียนรีบรีบเรียน
ผมมาอยู่
โอ้โหสลิงโคตรสั้นเลยเพิ่งเห็น
พี่บอลลงล่างเลยแล้วนะครับน่าจะได้ฟรีแล้ว เฮ้ยอาจจะไม่ฟรีแล้วว่ะ อันนี้โยนอันนี้โยนอันนี้โยน
แต่ต้องลงล่างอยู่ดีวะ สวยสวยสวย
โอ้กูติดกับพี่น้อย
ก็ว่า ดูเล่นยากๆแต่ว่า Akshan เข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจแล้วทำไมคนบอกว่ามันกะ พี ซี แม่งเก่งกว่าเยอะเลยวะ
เพราะสลิงเหรอพี่
อืม เชือกสั้นอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปเอาบนนะ
โดนอยากกันวะพี่บอลกันได้นะ
มันเอาล่างนะมันเอาล่างนะมันเอาล่างนะสามนะล่างสามพี่ก็ไปบนเหมือนกัน
สามตัวสามตัวสามตัว
เทรดฝั่งอ่ะ
พี่น้อยพี่
ชิบหายแล้วว่ะ
พี่
เทรดฝั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครได้ก่อนวะ
ไม่เป็นไร
โผล่บนได้ก่อน
ได้อยู่มันไม่มันไม่ดันต่อ อ๋อมีการเรียนนี่อะไรของมึงเนี่ย
โนตีโดนมึงข้ามมาสบายเลย เรื่องกลับมาหมดแล้ว
โอเคพี่ได้ power spy ละ
สวย
เฮ้ยงงกับมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเทียบเทียบวับเทียบวับเทียบอยู่ตรงเลสอะน่าจะอยากจับใครวะจับพี่บอสวะ
โอ้โหแฟดจับ วารัสแฟดจับนะ
ตอนนี้มีประเด็น ไม่มีอะไรแล้ว
นอยดึงได้ปะ กระตุกหนูเสือ
ไม่มีสอง
เฮ้ยบนบวก โอ้โห
โอ้โหพี่บอสตัวหลุดไปแล้วว่ะ เฮ้ยผมฟื้นผมฟื้นผมฟื้น
เฮ้ยพี่ได้ชุบเหรอพี่ได้ชุบเหรอ
ยกสอง พี่บอสได้ชุบว่ะ
เฮ้ยเอาดินอย พี่ทรชนมันละ
มาแล้วซอมบี้
สวยดอย นอยมาละเฮ้ยยกสองมียกสอง มียกสอง อืม อืม โหโดนเรนก้าคือกระโดดเข้ามาพี่ต้องแบบยกมือไหว้อย่างเดียวอะ
บอสบอส
ตัวล้วนเลยอ่ะ
อืม
คือตัวตัวพี่แบบไร้ทางต่อต้านอะ
ธรรมดาพี่บอสอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายว่ะ โอ้โหมันมาไวจังวะ
ลินก้าตอนนี้แม่งแรงจริงแม่งแรงแบบอืม น่าเกลียดอะ
โอ้ผมตายว่ะเมื่อกี้
ADC ไม่มีสัญญาก็ไม่ต้องเล่นอะคอนเซ็ปต์
แต่ไม่น่าเสียบารอนนะมันเปิดไม่ได้หรอก
ใครฆ่าโดน
เปิดก็โยนเนี่ย
ใครฆ่าโดนนะให้เรนก้าเดี๋ยวพี่
เอ้ยเก้าพี่
สัมภเวสีคืนชีพให้
แต่แม่งได้ชุบแล้วแม่งโกงดีว่ะ
เอ้ยล่างล่างบวกล่างบวกล่างบวกชิบหาย
แบบจีจีเลย
โอ้โหโยนจัด มันวิ่งไปตั้งนานแล้ว มันบาลอนวาน้อย ชัวร์
ชิบหายว่ะ
ดูบารอนปะ
ได้นะโดน แต่ว่ามันต้องโดดเข้าดิ เอ้ยได้นะได้นะ วิดูนี
แทงให้หน่อยแล้วกั่น
อืม
หิวให้หิวให้โอเคสวยอ้าวแฟดเอ้ยต้องถอยต้องถอยใครถอยใครถอย
มีแฟดด้วย
ใครถอยอย่างเดียวใครถอยอย่างเดียว
ไปติดอยู่ไปติดอยู่
โอเคสวยงามเดนก้า มันกำลังจะโดด
ในกล้าตีในกล้าตี
มันกำลังจะโดด มุดละ
เว้ยเรียวมันทำโชว์อยู่นี่หว่า
พี่มุดละมุดละ
ผมไหลอยู่ผมไหลอยู่
ชาร์จยิงตุ๊ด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 โอ้โห นั่น damage หรืออะไรวะนะ
ไม่กลับมา
แฟดว่ะ
อื้อหือ
ไปต่อโดนไปต่อโดนไปต่อ
damage หรืออะไรวะ
อุ๊ยกดผิดไอ้เหี้ยจะกด E โอเคได้อยู่
damage หรืออะไรอะตะเกีย
หึ
พี่ ulti ไปแบบ การเลยแม่งกด
อย่าว่านะพี่บอสเบาอ่ะ กดเสาแล้วเวท
มันมันกดสองมันกดสองแล้วแบบ
เวทสกิลเลย วาระแฟดแล้วพี่น้อย
มันกดสองแล้วพี่แบบฮาราจูกุเลยอะ มาดิ
บนโดนป้อมบน
มาดิเจอแก๊งมินเนี่ยนหน่อย
อุ้ยเสียดายรถ
พอแล้ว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 
โคตรเสียดายรถถังเลนบนเลยว่ะ
เอาไหมล่ะตัวโตไหมล่ะ ตัวโตไม่ได้นม
พี่บอสอย่ามาผมรั่วเนี่ย
พี่บอสอย่าโยนด
รั่ว
ไม่ได้โยนก็ตัวมัน
ิ
เบาหยองอะ
เดี๋ยวเพ
แบบ
พี่บอส
แบบฟังแล้วรั่วด้วยเลย
มันเหมือนกินหมูหยองอะ วิดู
ดาวเลย หมามโดดโอเค
อุ้ย
โอ้
โอ้พวกมึงทำอะไรกัน
ไปหมดไปหมด
บอมบี
โดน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 
โอ้ยถอยเลยถอยเลย
โอ้โห
ทันทันทัน
ตุ๋ยเลยตุ๋ยเลย
ทันปะวะไม่ทัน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 
ไม่น่าทันนะพี่บอสผมว่าสองศพนะไม่ถอยอะ
โดนไปก่อนละ พี่แอบละ
จริง
ตัวพี่บอสมันฮาดีว่ะ
กูทีพีเลยกูช่วยพี่หน่อยเลย
ถ้าว่า
มาพี่หน่อย
ถ้าว่าละตายอุ้ยเมนแดเล็กเกินวะ
อืมทะลึ่งเหรอมึงอะ
รอรอรอเอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งสู้นะ ช่วยน้อยก่อน
พี่น้อยช่วยผมด้วย
เอา
ไอ้นนท์
โดน
โอ้โดนโดนกันดิมึงรีบชนเข้าไปทำไมอีออกก็ได้
โอ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยมันตายละ
อุ้ยไอ้นี่โยน
เฮ้ยเราแบก เรามาละโดนใครฆ่าโดนนะ พี่จะเป็นทรชนมันเอง
ไอ้ ไอ้นี่พี่แรงก้าพี่
คนทรชน
ไปทั้งมึงอะไปทั้งมึงอะ ไปหนึ่งต่อ
มังบาลอนบาลอนบาลอน บาลอนได้ไหมล่ะ
อุ้ยสลิงไม่ถึง
พี่หมอทำอะไรเนี่ยสลิงไม่โดนอีก
อุ้ยอะไรเรียวจะเย็นวัยรุ่นโอเคได้อยู่
คนทรชนไหน
นี่
เอา
ผมไม่เกิดเลยอ่ะพี่หลอกผมเนี่ย
ไม่พี่ไม่ได้ assist มันฆ่าก่อน
โอ้
โอ้ย
เออเกิน
พี่กำลังจะใช้สัมภเวสีคืนชีพเลย
ถ้าโดนรัดอ่ะ
ไม่มีทางอ่ะ
เอาไม่ได้ เฮ้ยไม่โอ้โหไม่รอบาลอนผมหน่อยอ่ะ
ผมคิดว่าร้านมันแคดแล้วนะ
อ้าวไม่พูดเลย
โอ้พูดให้มันเร็วๆดิโอ้โห
โอ้โห
สู้ไหนเนี่ยตายเราค่อยพูดเหรอ
เออ
โอเค
ไม่
โอ้โห
นึกว่ารู้กันไงนึกว่าแบบไม่ต้องพูดแล้วรู้ไง
พูด พูดอาโฮอาโฮใครจะรู้วะ
เฮ้ยจะพูดอะไรเว็บก็เรียกไป
โคลับเหรออาโฮ
เฮ้ยผมค่ะ ผมได้วอยตาบ
อะไรอาจจะหนึ่งหนึ่งอาทีเอฟคิดดี
อ่าเกินว่ะ เขามีอะไรแบบให้รอด้วยที่ได้ตายแล้วแบบให้ไม่รอวะ
ๆ
เอ้ย
เราฮาเกินอันนี้
ตอนนี้พี่ power spike ยังวะ
ไม่รู้พี่เออพี่ผมไม่รู้
ตัวพี่บอสน่าจะแบบว่าไม่มี power spike อ่ะ ต้อง power spike เกมหน้า
ออกกลางนี่ออกกลาง
เหมือนเป็นหมอเลยว่ะเหมือนเล่นหมออะ
อุ้ย
เฮ้ยชิบหายเอ็ดเดียวโดน
ชิบหายแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
พี่แบกอยู่พี่แบกอยู่ มาวะ
อุ้ย
วิ่งโห
มาละ ยิงละยิงฟรีละ
พี่ดังไม่แตก
พี่วีรู้นะ วีรู้โอ้ยติด
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาเอา
อะไรเนี่ยทีเอฟ
เอาเอาเอามาดิ
มีบาเรียไอ้โง่
power spike ละ
ไม่คือใครเกิดเลยทีมเรา
พี่เกิดดูเงินดิ
อ๋อพี่ว่าผมได้ได้นะ
ผมลงผมลงผมลง ผมลงผมลงผมเอ็นผมเอ็น
เอ็นเถอะก่อน
ผมเอ็นครับ
เอ็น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 
เอ็นเถอะ
ดูเลก้าดูเลก้าไว้ผมขัดเลก้า อ้าว
นี่เหรอเลยมึงอะไม่เอ็นแล้วไอ้ปาดตายกับแม่งนั่นแหละไอ้เหี้ยเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอ
สลิงสั้นไปปะวะโอ้โหวิลู
เอ็นได้ไหม
พี่มด
เฮ้ยด
อะไร
ู
อุ้ยเกิดแล้ว
เป็นไงชุบสองชุบสองตะเกีย
ดูสอง
เฮ้ยพี่ว่า Akshan มันมาว่ะ
อ่าเกิด
ดี